เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัว mission ที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ เพื่อการไม่เสียสิทธิ์นะครับ mission เหล่านี้ของตัว Expansion Ops เนี่ย เราก็ควรที่จะใช้จำนวนครั้งให้ครบกันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Mecharashi นะครับผมอ่าก็มันก็จะมี mission อันนี้เข้าสู่วันที่ สอง เองนะ แต่ว่ามันก็จะมีพวกตัว mission รายวันที่ทำให้เราได้รับทรัพยากรสำคัญในการอัปเกรดทีมในช่วงแรกๆนะครับอ่าก็มันก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า mission ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่าอันดับที่หนึ่งนะครับเราพอเราเล่นมาอันนี้ผมเล่นถึง สองขีดเจ็ด เนาะพอจบจาก สองขีดเจ็ด เสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็จะสามารถที่จะอ่าจริงๆมันจะมีไอ้เจ้าตัว mission อันเนี้ยขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ว่าพอผ่านสอง สองขีดเจ็ด แล้วเนี่ยใน Expansion Ops เนี่ยมันก็จะขึ้นมาหลายค่อนข้างค่อนข้างจะหลายด่านนะครับ อ่าใน Expansion Ops นะครับมีอะไรบ้างอันแรกเลยนะครับ Elite Battle นะครับเจ้าตัว Elite Battle เนี่ยคือมันจะเป็นอ่ามันน่าจะมีหลายฉากแหละแต่ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยคือ White Maple Tragedy นะในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเล่น mission ต่างๆเนี่ยทั้งหมด หก mission นะครับในฉากแรกนะแล้วก็ถ้าเราสามารถเก็บแต้มนะครับผม สาม ดาวเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถมาแลกของรางวัลพิเศษได้นะก็คือตัวเกมเปิดมาตอนแรกเนี่ยก็จะให้รางวัลพวกตั๋วเนี่ยค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งเลยนะก็ให้ผ่าน mission นะครับผ่าน mission แบบระดับ สาม ดาวอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่า ในแต่ละ mission เนี่ยเราถ้าเราจะผ่าน สาม ดาวเนี่ย achievement เนี่ยเราต้องมีเราต้องทำทำทำอะไรบ้างนะครับ อ่าอย่างด่านแรก Legs Fall อ่า Quick Score Safe and Sound นะครับอันอันนี้ก็ทำศัตรูขาหักนะครับผมจัดจัดการศัตรูสามตัวใน สอง turn อะไรแบบนี้นะ Safe and Sound นะครับแล้วก็การที่เราสามารถเก็บ item ต่างๆได้จนครบเนี่ยนะครับ อย่าง Wall Skyly End แบบอะไรอะไรแบบเนี้ยถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยคือเราก็จะ ได้รับตัวรางวัลพิเศษด้วยนะครับ อ่าก็อันนี้ผมผ่าน Perfect ไปละ สี่ อันนะครับแล้วมันก็จะมีตัวยาที่เอาไว้อัพนักบินด้วยนะก็อันไหนที่แบบว่าเราผ่านไปแล้วเพื่อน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 จะเห็นเนี่ยว่า Expansion Ops เนี่ยมันจะใช้ไอ้เจ้าค่าที่เป็นค่ายาตรงนี้นะครับ เนี่ยเจ้าตัวยาตรงนี้นะครับ Energy Consumption นะฮะก็ ทุกวันเนี่ยคืออยากจะให้อ่าอันไหนที่แบบว่าผ่านเป็นแบบ perfect ไปแล้วเนี่ยก็ให้ลงให้ครบเลยนะครับ ก็เราจะเอาไอ้เจ้าไอ้เจ้ายาพวกพวกเนี้ยไปให้อัปเกรดตัวนักบินเราได้ด้วยนะครับเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เอาไว้สำหรับอัปเกรดนะครับ เนี่ยฮะก็อันไหนที่เราเคยผ่านไปแล้วก็ sweep ไปเลยนะ perfect เราไปเลยไปแล้วเราก็เนี่ยครับผ่านไปเลยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ตัวเกมก็จะให้ไอ้เจ้า energy ตัวนี้มาค่อนข้างเยอะในช่วงแรกผมว่าใช้ไปเลยนะยังไงก็คุ้มนะครับ อ่าอย่างเช่นด่านที่ยังไม่ผ่านอันเนี้ยนะครับอันนี้ยังไม่ perfect นะ Valkyrie End อันนี้ยังยังไม่ได้หยิบกล่องอ่ะยังยังไม่ได้หยิบกล่องนะครับก็เราก็เล่นผ่านให้ครบแล้วเราก็จะได้พวกแต้มแต้มพิเศษมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอา อ่าเจ้าตัวไข่ดันไว้หน้าสุด ไข่ดันไว้หน้าสุดได้ได้ไหมอ่าเอาไข่ดันไว้หน้าสุดเลยนะครับ เนี่ยไข่ดันก็จะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะคล่องคล่องตัวสูง แล้วก็ ผมจะต้องวิ่งไปหยิบกล่องอันนี้นะอ่ากล่องอยู่ทางฝั่งขวานะครับ เนี่ยก็ต้องไปหยิบกล่องอะไรพวกนี้เพื่อที่จะอ่าทำการ unlock นะครับ ได้มากที่สุดฉากนี้เป็นฉากที่โรซ่าตายเนาะ ตายไหม <laughs> ฉากที่โรซ่าตายใช่ไหมอันนี้ อ่า เนี่ยครับก็เอาไข่ดันวิ่งเข้าไปปื๊ดอ่าก็การกลับมาการเล่นรอบแรกอาจจะยังอ่าอาจจะยังไม่ต้องผ่านแบบสมบูรณ์ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ถ้าแบบยังผ่านไม่ไม่ไม่ครบนะ เพราะว่ารอบแรกผมก็ไม่ได้ผ่านแบบสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะครับ อ่ะยิงได้ด้วยนะเนี่ยยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ ปื๊ดเนี่ย ก็อันนี้เป็น mission อันที่หนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะ พยายามเก็บ Perfect ให้ครบ แล้วก็เอาดาวมานะครับ แลกของรางวัลต่างๆ มากมายอันนี้นะครับ เนี่ยเราก็ปล่อยโลซ่ายิงไปเลยข้างล่างนะ เนี่ยแล้วก็แบบหยิบพวกของพวกอะไรให้ครบทำตามเงื่อนไข achievement ในแต่ละดาวให้ครบถ้วนนะครับ เนี่ยหุ่นโลซ่ามันโกงโกง <laughs> อยากได้บ้างจังนะสีสวยด้วยตัวตัวสีแดงแป๊ดเลยนะฮะ อ่าโอเคฟึดฟึดฟึดนี่มีกองกำลังเสริมมานะฮะข้างล่างนี่มีไอ้เจ้าตัว executioner นี่ตัวนี้เก่งมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าตัวไคดันเราลงไปเก็บกล่องข้างล่างจะรอดไหมเนี่ย เนี่ยไคดันลงไปข้างล่างนะพลีชีพ ลุยโลดเนี่ย เอาละ รอแป๊บนะโลซ่าไปสิ เรามีโลซ่าเหมือนกันนะ แต่โลซ่าอันนี้เก่งกว่านะฮะ เนี่ยข้างบนก็จะสู้ง่ายหน่อย คือในระดับความยากของด่านเนี้ยมันก็จะยากกว่าฉากธรรมดาน้อยหนึ่งนะครับ ไม่มากไม่มากเท่าไหร่นะครับ มีความยากกว่านิดนึงแต่ว่าก็ถ้าเราอัพพวกหุ่นพวกอะไรเต็มแล้วก็จะก็จะง่ายมากเลยนะครับ ผ่านได้สบายๆนะครับ พลังหุ่นของเราก็จะเหลือๆเลยประมาณนี้นะ ฮึบนะ นี่ฮะ มีโล่ มีตัวบล็อกมาให้นะฮะนี่ยิงสวนไปเรียบร้อยนะครับ จบด่านได้ไม่ลำบาก อ่ะโลซ่าสวนสิ เห็นไหมความดุดันของมัน <laughs> เป็นหุ่นที่มันดุดันมากนะ นี่ executioner นะฮะปึ๊กปุ๊ชยิงจรวดใส่โลซ่าเป็นผลพอสมควรนะฮะ ดีนะว่า achievement ด่านนี้มันไม่ให้เราไป อ่าถล่ม executioner อะไรอย่างเงี้ยนะ ยังให้เราไปเก็บพวกกล่องพวกอะไรได้อยู่นะ มาช่วยโลซ่าสิ อ่า stand by นะฉากนี้ ค่อนข้างจะเดือดดาลพอสมควรนะ เดี๋ยวผมยิงไอ้เจ้านี้ให้ทะลุไปก่อนนะครับ เปิดทางให้ไคดันไปเก็บรถก่อนสิ ไปไคดันวิ่งไปเก็บรถตาหน้าจะได้ อ่าไปเก็บรถได้ครับ เอา shotgun ยิงทีหนึ่งปึ้งนี่ หุ่นเราค่อนข้างแข็งมากอยู่แล้วนะครับ อ่าได้อีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ ปึ๊บนี่เก็บศัตรูได้ก็จะได้ combo เดินต่อได้อะไรแบบนี้นะนี่เก็บของได้แล้วนะครับ เรียบร้อยจบภารกิจนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพอเรามาดูว่าเราผ่านแต่ละฉากเราได้อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะ นี่ครับ ซัดเลยอ่าฟรีด้าก็ใช้ดีนะครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็อันนี้จะเป็นช่วงแรกเนาะที่เราจะต้องเล่นอาจจะต้องเล่นเล่นเล่นมือเพื่อที่จะให้ผ่านด้วยนะครับ โอ้ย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 ไหวไหมเนี่ย อ่ะสวนไปทีปึ้งนี่เห็นไหมฮะยิงแรงอยู่ ต่อให้เป็นจังหวะสวนก็ตามเขาก็ทำได้ดีอ่าเรียบร้อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวฆ่า executioner สิ เฮ้ยแข็งแกร่งเหลือเกิน clutch arm ก่อนนะต่อยได้อีกทีนะครับถ้าแขนหักชิ้นส่วนพังทลายก็จะได้เสียบอีกทีหนึ่งหนึ่งสองนะแตกเลยนะฮะ อ่าอีกทีหนึ่ง ต่อยเข้าไป <laughs> นี่นะฮะก็เอหน้ายิงเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บอ่าเราน่าจะเก็บ executioner ได้เลยนะเกมฉากนี้นะครับ นี่ แล้วก็พอล็อกอินวันที่สองเราจะได้ปืนอ่าปืน machine gun ระดับสีอ่าระดับสีทองมาด้วยนะ <laughs> ถือว่าช่วยได้ช่วยได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการ executioner สิอ่าแล้วก็ผ่านด่านไปอันนี้จะผ่านด่านเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ฮะปึ๊บหนีละ ไม่สำเร็จละโดนโรซ่าเก็บแน่เพื่อนเนี่ยเรียบร้อย นี่ฮะเรียบร้อยเสร็จละจบนะครับปึ้ง นี่ เนี่ยถ้าเราผ่านด่านเห็นไหมฮะนี่เราได้ตั๋วด้วยนะนี่นะครับ ก็เขาก็จะก็จะให้รางวัลมาเห็นไหมแล้วก็พอจบฉากก็จะได้ตั๋วพิเศษมาด้วยนะครับแล้วอันไหนที่จบ perfect ไปแล้วเราก็ sweep ให้หมดเลยนะเนี่ยในในแต่ละวันเราควรจะ เราควรจะ sweep เราใช้ทรัพยากรกับฉากพวกนี้ให้ครบถ้วนนะอันนี้อันแรกนะครับอันต่อไปนะครับอ่าอันนี้แลกรางวัลได้ด้วยถ้าเราสะสมครบสิบแปดดาวนะครับทำ achievement ให้ครบให้ครบถ้วนนะครับ อ่าอันที่สองนะครับอ่า clearance op อันนี้จำเป็นนะครับก็เอาไปลุยอ่ากับ เจ้าตัว บอสต่างๆนะตัวบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะ ให้ drop อาวุธที่แตกต่างกันนะครับเราสามารถมากดเช็คได้อันนี้เป็นที่ที่เอาไว้สำหรับซื้ออาวุธนะเห็นไหมอย่าง Lone Wolf เนี่ยที่อาวุธที่ดีที่สุดก็จะเป็นนะครับ Red Fox ใช่ไหม Vulture ใช่ไหมอ่า Vulture ก็จะเป็น Firebolt อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย Firebolt ก็เป็นปืนกลที่แบบอ่าปืน shotgun ใช่ไหมอันนี้นะครับ เนี่ย Assault ใช่ไหมเนี่ย Assault เอส จี Submachine Gun นะครับอันนี้แหละ Vulture นี่คือของดีเลยอ่าซึ่งถ้าเราผ่านบอสไปเยอะๆเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในแต่ละตัวเนี่ยนะอ่าเราก็จะสามารถเก็บการผ่านด่านเอาไว้ได้แล้วเราก็กด sweep เพื่อเก็บเอารางวัลได้นะครับ เนี่ยอันนี้คือที่เคยผ่านมานะนี่นะฮะก็กด sweep ไปได้เลยนะครับในแต่ละวันมันก็จะให้ของเรามาด้วยนะครับ อ่าแล้วแต่ว่าอันนี้คือด่านนี้สามารถลงได้แบบ manual นะก็คือถ้าเรากด sweep หมดแล้วเราก็ยังสามารถมาฟาร์มของในนี้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คืออ่าเจ้าตัว บอสแต่ละตัวในเนี้ยนะครับอพอเราจัดการกับบอสในจำนวนครั้งที่กำหนดนะเนี่ยก็จะใน Rival Index เนี่ยบอสพวกนี้มันก็จะ drop ของได้ด้วยนะครับจากใบ ใบประกาศจับเนี่ยนะฮะ ใบข้อมูลอันนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อย่างเราเก็บ voucher ไป อันนี้น่าจะสู้กับ voucher ห้าครั้งนะครับ ก็จะได้ไอ้เจ้าไอ้เจ้านี่มา แล้วพอเราได้ใบประกาศจับอันนี้ปุ๊บเนี่ย รางวัลแต่ละอันเนี่ย อันนี้ก็คือมันก็จะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของบอสตัวนั้นเลยนะ ไปกดที่ depot ตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยรับรางวัลนะตึ๊บ นี่ฮะ ได้ voucher มาแล้วเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นปืนกลคุณภาพของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่ถ้าเรามาดูนะ เนี่ย เอส ที นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาอาวุธได้ด้วยนะ เนี่ยอย่างอันนี้น่าจะเป็นอาวุธที่ดีชิ้นหนึ่งเลยล่ะนะครับ ของเจ้าตัวโรซ่านะ นี่นะครับ weapon นะเอ่อ Night Winter เมื่อกี้ อ๋อ ไม่ใช่นะเมื่อกี้ อ๋อ มัน เอส จี มัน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 คือ shotgun ใช่ไหม ถ้าเป็น เอส จี เป็น shotgun ป่ะ อ่า ไม่ใช่ Assault Rifle นะ เนี่ยนะฮะ มันจะมีจุดแดงๆเนาะ อ่า นี่ฮะ Weapon นะฮะ เนี่ย อันนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย Fireball เนี่ย เห็นไหมดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็มี Anti เอ็ม เอส ที Expert ด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ย เพิ่ม Fire Power ด้วยนะ ทรงพลังมากเลยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเล่น Arena เราก็จะ mod item ได้ด้วยนะครับ เนี่ย เพิ่มความแรงเข้าไป ก็ทำให้เห็นไหมเสริมพลังของไคดันได้ด้วยนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า เจ้าตัว Rival นะ Expansion Ops นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ยังได้ไอเทมแบบไม่หนำใจนะครับผม หรือว่าจะต้องแบบหาไอเทมให้เยอะๆกว่านั้นก็ไปฟาร์มด่านเดิมได้ หลังจากที่ผ่าน สองขีดเจ็ด เนี่ย เราก็จะมีฉากใหม่ๆ อย่างเช่น Fading Light อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะมีบอสอยู่หลายตัวนะ ก็จะ drop ไอเทมทองๆในหลายแบบเลยเห็นไหมฮะ มีทั้งโล่ มีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ Starfield นะครับผม เนี่ย อันนี้ก็ อ่า Polymetric Barrier นะครับ อ่า อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นอาวุธ melee เหรอ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีอาวุธอยู่หลายแบบนะครับ เนี่ย Triumph อ่า ของกระแทกนะ Hail of Spike มีของเพียบเลยนะครับ อันนี้น่าจะรวมถึง backpack อะไรพวกนี้ด้วยไหมนะ เห็นแวบๆนะฮะ เนี่ย มันมีแบบกับระเบิด มีอะไรด่านนี้ก็จะยาก มีความยากมากขึ้นนะครับ ก็ อ่า Expansion Ops ก็เป็นที่ที่เอาไว้ฟาร์มพวกอุปกรณ์ได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็จะมีจำนวนครั้ง อ่า ตัว Clearance Ops เนี่ยลงกี่ครั้งก็ได้ตาม Energy นี่ที่มีนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกอาวุธที่ดีและเหมาะกับตัวเองนะ อ่า อย่างอันนี้เดี๋ยวเราลอง sweep ดู จริงๆผมก็ <laughs> ผมว่าผมอยากจะแบบเก็บสามตัวก่อนแล้วค่อยมามา sweep ทีเดียวอะไรอย่างนี้นะ เนี่ย มาลุ้นๆว่ามีสีทองไหมนะครับ ไม่มีเลยสักอันเดียว <laughs> นะ อ่า ก็อันต่อไปนะครับ อันต่อไปนะ อันนี้คือ front อ่า Frontier Trial นะครับ อันนี้ผมกดไปหมดแล้ว ก็เราก็จะต้องแบบไอ้ผ่าน wave ของบอสให้ได้เยอะๆนะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าอันนี้นะครับเอ่อถ้าเราทำได้ถึงระดับ สอง เอช นะครับผมเนี่ยแบบหน้า สอง เอช นี่น่าจะต้องแบบจัดการคอปเตอร์ศัตรูได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ก็คือเราจะได้แบบรางวัลพิเศษเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ตาม rank เลยนะ อันนี้คือผมทำได้แค่ H นะ เนี่ยก็จะได้กล่องพวกนี้มา ซึ่งกล่องพวกนี้มันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นกล่องที่เอาไว้อัปเกรดหุ่นนะ อ่า ซึ่งไอ้เจ้าตัวหุ่นของเราเนี่ยมันก็จะต้องใช้อ่าอุปกรณ์เหล่านี้แหละในการอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมกำลังคิดว่าผมจะลองปั้นไอ้เจ้าตัวนี้ดู ผมจะลองปั้นไอ้เจ้าตัว อ่า Skynet เนี่ยนะโทษนะครับ เนี่ยผมกะว่าผมจะปั้นไอ้เจ้า เอส ที แล้วก็ปั้นไอ้เจ้าเนี่ยดูนะครับ เนี่ยมาด้วยนะแคทเธอรีนเนี่ยนะ <laughs> อยากลองปั้น Radiance ดูเหมือนกันว่ามันจะเจ๋งไหมอะไรแบบนี้เป็นอ่าเป็นนักบินระดับ S นะ ที่แบบว่าอ่าทำให้เราสามารถที่จะแบบมีตัว melee นะครับนะก็ นี่แหละนะครับก็เป็นตัว clearance ops นะครับ expansion ops นะนี่แล้วก็อันนี้คือ สาม อันแรกที่แบบว่าจะจำกัดจำนวนลงในแต่ละวันก็อยากให้ลงให้ครบ เพราะว่ามันมีความจำเป็นในการอัพตัวละครด้วยอะไรแบบนี้นะครับอ่ามันแล้วทีนี้มันก็จะมีด่านที่มันผ่านได้รอบเดียวอย่าง simulate battle หรืออะไรอย่างเงี้ยนะอืมที่เราสามารถลงได้แล้วเราก็เอาพวกแบบพวก ops พวกอ่า option ต่างๆนะครับเอาไว้เสริมพลังตัวละครนะใน Obsidian Impact Unit อะไรเงี้ยนะ นะฮะก็อันนี้น่าจะเป็นการผ่านอ่าเพราะว่าด่านพวกนี้มันไม่ได้บอกว่าเป็น daily limit เท่าไหร่เนาะอ่าก็น่าจะลงแบบเล่นแล้วผ่านแล้วได้ option ต่างๆนะฮะเนี่ยมี Pilot Profile ด้วย Pilot Pilot Profile ก็เหมือนเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะมีนักบินให้เราลองเล่นอยู่หลายตัวนะครับ เหมือนกับว่าเสพเนื้อเรื่องไปด้วยอ่าได้ของรางวัลไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย target training อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบไอ้พวกข้ออ่าการเล่นแบบพื้นฐานอะไรเงี้ยแล้วก็จะให้เพชรเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเอ่อถ้าผมเล่นพวกตรงนี้ผ่านไปหลายๆฉากเดี๋ยวผมเอามาเอามาเอามาทำวิดีโอสรุปวิธีเล่นอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะก็นี่คือตัวที่เป็น expansion ops นะ ก็อยากให้ให้เพื่อนๆทุกคนมาลง mission พวกนี้ด้วยนะครับ เกมนี้มี mission เอ่อที่ แตกกระจายออกมาหลายๆ way ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกันนะครับ แบบว่าเอ้เจ้าตัวหุ่นอะไรพวกนี้มันก็อัปเกรดเกมเกมนี้คือใช้ทรัพยากรตั้งต้นลุยๆไปได้เลยนะ ก็ เล่นสนุกด้วย แล้วก็มีพวก item ต่างๆ ให้เราใช้ แล้วก็หุ่นเหลตัวด้วยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย